สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ และก็พี่น้องนะครับในกลุ่มแนวทางด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับเดือน 5 2023 นะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ของเรานะครับตัวเจาะมา 1 รอบหลุด 1 รอบ แล้วก็ตัวเด่นมา 1 รอบนะครับพี่ๆก็ยังดีขึ้นมาหน่อยนะครับพี่ๆยังดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับลาวสามัคคีผมให้ 2 กับ 6 ไปรูด2นะครับผลที่ออก 408 กับ 24 นะครับของเราใครรูด 2 เข้าไปที่ 24 ตรงๆนะครับผม เนาะรอบแรกของเราส่วนลาวสามัคคีผมให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 377 กับ 73 นะครับอันนี้ หลุดนะครับ ส่วนหวยลาว VIP ให้ 1 กับ 7 นะครับผลที่ออก 581 กับ 35 นะครับเน้น 17 เนาะออก 81 นะครับ ใครเอา 1 ไปวิ่งหรือไปรูดนะครับเข้าไปที่ 81 นะครับในรอบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อคืน ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่า มีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับเข้าไปแล้วดวงเฮงดวงปังกันนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผม แนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับผม ในรอบแรกของเรานะครับ ผมได้นะครับพี่ๆ3แล้วก็7นะครับ สายรูดผมให้ไปที่ เลข3นะครับ70 72 78 30 32 38นะครับเม็ดเดียว430นะครับ ตัวเน้นก็จะเป็นในที่30 32 78นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนหวยลาวสามัคคี VIP นะครับ ผมได้2แล้วก็6นะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลข6นะครับ23 26 27 63 67 68นะครับพี่ๆเม็ดเดียวนะครับผมให้ไปที่2 6 7นะครับ ตัวเน้นก็จะเป็นในที่67 68แล้วก็23นะครับพี่ๆ ส่วนหวยลาว VIP นะครับ หวยลาว VIP ผมได้0แล้วก็6นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข6 01 03 08 61 63 68นะครับเม็ดเดียว5 6 8ก็จะประมาณนี้นะครับสลับแนวทางหวยลาวรอบดึกนะครับผม ลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับ ก็ขอให้มานะครับในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับสลับค่ำคืนนี้นะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ